สวัสดีครับมาที่สนาม
เราไงป้องป้อง
ปีนังนะครับ นี่มาชมตะกร้อนะครับ ระหว่างค่ายจุฬากับ เดินสายนะครับมาจากไหนไม่รู้นะครับ ข้ามฟรีนะครับมีบล็อกนะครับเสิร์ฟฟรี มีบล็อกนะครับระหว่างโจ้กับเต้นะครับฝั่งนั้นก็จะเป็นเดินสายนะครับ
พี่ให้200ไม่พอ20 บาท
โจ้เสิร์ฟติดเน็ตครับ
โอ้ ขอสร้างบารมีหน่อยไหม
แต้มอยู่ที่3-2 นะครับ
พี่เอามาพี่เดี๋ยวพี่ขอสร้างบารมีเอง
เดินสายนู้นจะเสิร์ฟนะครับ
กูก็ชื่อ
เสิร์ฟมาครับแต่หยอดมาไม่ผ่านครับ
มันก็จะเกะกะผมอย่างเงี้ย โอเคโอเคโอเครู้กัน
นี่แหละนี่แหละ2-3นะครับ โจจะเสิร์ฟครับ โจเสิร์ฟไปเปิดได้ครับ ทำไงครับล้นมาเต้เวอร์ได้โอ้โห3เท่ากันครับ3เท่ากันครับ
ไอ้โจ้เสิร์ฟสีอยู่ไหม กูไม่ได้กูเกี่ยวกับโจ้นะ มันรับ
วันนี้สูสีนะครับ เต้เราได้ออกงานแล้วครับวันนี้
มึงดูมันนะมึงดูมันนะ
โจจะเสิร์ฟครับ
ไอ้โจ้เสิร์ฟฟรีกับมึงเสิร์ฟไอ้โจ้เสิร์ฟแพ้เมื่อวานนะ
โจเสิร์ฟไปแต่ยอดออกครับ
มึงดูมันรับนะไอ้โจ้เสิร์ฟฟรีเลยนะ
นิดเดียวครับออกนิดเดียวครับ
ไอ้โจ้เสิร์ฟฟรี
3เท่ากันนะครับ
ยอมแบบมึงเก่งเกิน โอ้ยไอ้ปอนบ้าเลย
3เท่ากันครับ เดินสายจะเสิร์ฟครับ อันนี้ค่ายจุฬาเจอชุดใหญ่แล้วครับโจ้จับได้ครับโจ้ชงเต้ทำไงเต้ปิดโอ้โหบล็อกออกครับ
ไปสองหัวเลย ให้ข้ามสองหัวเลย เอาแล้วสี่หัวสี่แปรไป
3เท่ากันครับ โจจะเสิร์ฟครับ
ไปเอาสี่หัวสี่แปรเลย
โจเสิร์ฟไปโอ้โหติดเน็ตครับ เสิร์ฟฟรีมีบล็อกนะครับคู่นี้เกมที่13นะครับ
อย่าทรมานกูเลย
ระหว่างค่ายจุฬานะครับเต้ของเราครับเต้จุฬากับโจ้ครับ
ไอ้กูหยอด
ฝั่งนู้นจะเดินสายนะครับ
ไอ้กูกล้าหยอดไม่เหี้ย
3เท่ากันครับ
เดี๋ยวเราเตะกันต้องมันได้ไม่ใช่
เสิร์ฟมาโจ้จับได้ เต้ทำไงเต้ปิ้นอ้าวติดบล็อกครับโอ้โหโจ้ยังได้ครับโอ้โหโจ้แน่นอนจริงๆครับเต้เตะโอ้โหเตะใส่เน็ตครับ โอ้โห โจ้ยังทันครับ
ไอ้โจ้เป็นแบบนี้เลย ไอ้สัตว์เยอะวิ่งมารับนี่ไม่งั้นมันชงดีกว่านี้ มึงแค่มารับไม่แตะกูก็ดีใจกูก็ไม่พอแล้ว
4-3นะครับ
ตามไม่เข้า
4-3ครับเดินสายเสิร์ฟติดเน็ตครับ
ต้น เมื่อกี้เราสองรอบจำด้วยสองรอบขวาไปสอง
โจจะเสิร์ฟครับค่ายจุฬาจะเสิร์ฟครับ ค่ายจุฬาเสิร์ฟไปโอ้โหลูกนี้โจเสิร์ฟเอสเลยครับ โอ้โหลูกนี้ โจเสิร์ฟเอสเลยครับลูกนี้
เมื่อกี้เราไม่ได้เล่นกัน
โอ้โห
อะไรล่ะฟิว
4เท่ากันครับ
หัวไหมข้ามหัวต้นไหม
4-4ครับโจจะเสิร์ฟครับ โจเสิร์ฟไปเปิดขึ้นมา เต้ทำไงเต้บล็อกโอ้โห
3-2รอให้1,000
ไม่ติดครับ
เร็ว3-2รอให้1,000เร็ว มาดิวิวข้ามหัว
4เท่ากันครับ
ผมเอา
4เท่ากันเดินสายจะเสิร์ฟครับเสิร์ฟมาโจ้จับซ้าย โจ้ชงไปเต้ทำไง
เดี๋ยว
เอาละครับ อ้าวเซตโต้ดิครับอย่างนี้เต้ทำไงเต้เรียบร้อยดีโอ้โห
ต้นที่ถามนะ จะกดพี่นะ20 บาทเนี่ย เงินฟรี
4เท่ากันครับ
พูด
โจจะเสิร์ฟครับ
ดูเลย
โจเราจะเสิร์ฟไป เสิร์ฟไปโอ้โหเสิร์ฟดีครับโอ้โห โจเสิร์ฟดีครับ โจเสิร์ฟดีครับเอสได้2ลูกแล้วครับโอ้โห
เดี๋ยวพี่พูดอีกทีนะ เมื่อกี้มึงบอกว่าอยากเล่นนะเสิร์ฟตอนนี้มึงเหมือนเสิร์ฟ
เฮ้ยมึงไปไกลๆกูหน่อยว่ากลุ่มนี้ว่าอะไรวะ
ตกลงมึงยังไงเนี่ย
เราสามคนที่อยู่ด้วยกันที่ได้เลยนะ
เมื่อกี้บอกว่าพี่อยากเล่นนะเขาเสิร์ฟดีมากนะมันเหมือนเสิร์ฟทีนี้
5-4ครับค่ายจุฬานำนะครับ โจจะเสิร์ฟครับ
มีสองตัว
น้องโจเราจะเสิร์ฟ น้องโจเสิร์ฟไปโอ้โหลูกนี้จะตัดหยอดครับไม่ผ่านครับ
การนะจ๊ะ
ลูกนี้จะตัดหยอดไม่ผ่านครับ 4-5ครับ
นี่ เดินมาชิงไฟกูด้วย
นี่จะเสิร์ฟครับ กูก็ไม่รู้ว่างงมันจิบหายเลย
ลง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 นี่ลงนี่นี่ลง
ก็หัวลงไปลงหน้ากูเลย
ลงนี่
หันไปมาแล้วเอาราชบุรี มันไม่ไฟอ่ะโยนมาโยนมาดิ
มาไล่เส้นให้หน่อย
โจจะเสิร์ฟครับ
คางเลย
โจของเราครับนี่ครับ
การมันยาวอยู่คางเก็บคางเลย
โจเราจะเสิร์ฟไปออกครับ โจ
ระเบิดแตก
4-5นะครับ
ปีนี้มันจะไปสอบตำรวจอีกรอบนึงถ้า
ตอนนั้นเดินสายมานะครับ
อีกคะแนนเดียวไม่ผ่าน
อยากลองครับ
ปีที่แล้ว
ค่ายจุฬารับให้ครับ
มึงชอบวงการนี้จริง
เสิร์ฟมาโต้จับขวาชงไปเต้ทำไง เต้แต่หยอดโอ้โห สวยงามมากครับลูกนี้ เต้จุฬาแต่หยอดครับลูกนี้
ตัวจริงคือ63
5-4ครับ โจจะเสิร์ฟครับโจเสิร์ฟไป
ลองได้เลยวงการนี้มันวงการ
ติดครับ เต้ทำไงอ้าวเอาละครับเป็นแต้มของเต้ครับ เป็นแต้มของเต้ค่ายจุฬานะครับ6-4ครับ
แล้วต้นไหนมาวะ
6-4ครับ นี่ครับน้องโจเรา
เบียร์คนหนึ่งเมื่อกี้รู้อันเนี้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่ต้องไปพี่
6-4ครับ
ไปแล้ว
จุฬาจะเสิร์ฟครับโจของเราโจเสิร์ฟไปอ้าวเอสอีกแล้วครับโอ้โห โจเสิร์ฟดีจริงๆครับ คู่นี้เกม13นะครับ เสิร์ฟฟรีมีบล็อกครับ
ถ้ามีมันแก้ถ้ามันหมดไม่ได้แก้
คู่นี้ ข้ามหมดนะครับ
คือเหมือนถ้ามีแก้ถ้าหมดก็ไม่ได้แก้
7-4ครับค่ายจุฬานำอยู่ครับ7-4โจของเราจะเสิร์ฟครับ
เยี่ยนี่เราเข้าปากแม่งแข็ง
โจของเรามาดีครับน้องโจของเรา ถ้ามีทักษะอีกนิดนึงเดินสายได้เลยครับ7-4โจเสิร์ฟไปโอ้เสิร์ฟไปแล้วติดแล้วครับเต้ทำไง ออกครับ ออกครับลูกนี้
เฮ้ยเราต้องมีกองแล้วเนี่ย เราต้องมีกองชุดด้วย
ทัดนะครับเมื่อกี้ทัดเต้ครับเต้มีสปิริตครับ น้องเต้ของเรามีสปิริตครับกรรมการขานได้ครับแต่น้องเต้บอกว่าโดนทัดครับ เยี่ยมครับสปิริตดีมากครับ เสิร์ฟมาน้องเต้เปิดเข่าขวาโจชงเต้ทำไงเต้ติดโอ้ติดบล็อกเอ้าเต้ยังได้ครับโอ้โห โอ้โห ต้องดาบสองครับโจของเรามาดีจริงครับน้องโจของเรา มาดีจริงครับ ต้องซ้อมให้หนักครับน้องโจเราเดินสายได้เลยครับ เดิน ซ้อมเบสิกอีกนิดนึงครับ น้องโจเราครับน้องโจเราได้แล้วครับ
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับกู
สองขวดไม่รู้อ่ะ
กลางเทิงได้หมดแล้วครับ
ใช่ใช่
ผมออกอยู่คนเดียว
การฝึกซ้อมนิดนึงครับ7-4ครับค่ายจุฬานำอยู่ครับ 7-4น้องโจจะเสิร์ฟครับ
เร็ว
โจเสิร์ฟไป เปิดขึ้นมาใครทำไงโอ้โหไม่ติดบล็อกครับลูกนี้ โอ้โหเตะแรงจริงๆ ไอ้เก่งเก่ง กูให้มึง ประหยัดหน่อยว่าประหยัดกูรู้ว่าเสียบอกขยับหน่อย
ไปแล้วกูจะไปแล้ว
4-7ครับ เดินสายจะเสิร์ฟครับ4-7เสิร์ฟมาอ้าวโอ้โห เสิร์ฟเอ็นเลยครับ ไล่มาแล้วครับ5-7ครับ กักกันครับเสิร์ฟเข้ามาเลย มาช่องกลางเลยครับ เสิร์ฟดีครับ
กูขอค่าลายมือหน่อยกูว่าอายมึงเอาเงินมา20
เสิร์ฟดีครับ
ค่าลายมือช่วยออก
5-7ครับ5-7ครับ มาครับเสิร์ฟมานะครับ เสิร์ฟมาน้องเต้เปิดขวาไปโจ้ทำไงโจ้ชงมาลูกนี้จะเหลืออะไรล่ะครับโอ้โหลูกนี้เต้เตะดีครับ
แก้วกู อะไรแก้ว
7-5ครับค่ายจุฬาจะเสิร์ฟครับ โจ้ลองเราเสิร์ฟครับ โจ้เสิร์ฟไปน้องก็เปิดขวาครับเต้ทำไงเต้จะบล็อกติดไหมอ้าว โอ้โหแต่หยอดครับตรงนี้เต้ขึ้นไปเร็วนิดหนึ่งครับ เต้ขึ้นไปเร็วนิดหนึ่ง
เฮ้ยมึงต้องดื่มไม่ได้
5-7ครับ
มึงต้องรีบดื่มเลยนะ ดื่มมากินก็ได้
เสิร์ฟมาน้องโจเราเปิดเข่าขึ้นมาเต้ทำไงเต้อ้าวติดบล็อกครับอ้าวยังได้โจ้ยังติดยกโจ้ครับ โอ้โห ต้องใช้ดาบสองครับเต้ของเรา ดาบแรกไม่ติดครับ
ยังไม่ทันยังไม่ทัน
ต้องดาบสองครับนี่ตาหยัดครับวันนี้หัวเปียกครับ หัวเปียกครับวันนี้ป๋าหยัดของเราหัวเปียกครับค่ายจุฬาของเราหัวเปียก
เอากล้องไปทางนู้น
เต้ ดูจังหวะนิดนึงบล็อกอ่ะขึ้นจังหวะนิดนึง
ไอ้มินเป็นกลางหน่อย
คนหมดหน้าเงี้ยครับคนหมดหน้าเงี้ยถ่ายดูหน่อยดูคนหมดหน่อยดิ
โจจะเสิร์ฟนะครับจุฬา7-5ครับ เสิร์ฟไปโอ้โหติดเข้ามาเต้ทำไง เฮ้ยผ่านบล็อกนิดเดียว
เติมเลยเติมเลยเติมเลย
จังหวะเดียว
ดูจังหวะนิดนึงเต้ขึ้นบล็อกอ่ะ อย่าขึ้นเร็วขึ้นเร็วมันนะนี่
ไอ้โยไอ้เต้รับ โย ติดบาทโย มึงลองให้แต้มเสมอดิเดี๋ยวมันก็มายืน เฮ้ยแต้มมันนำเลยนั่งได้
5-7ครับ
เตะบักเตะบักเตะ
คู่นี้สนุกมากนะครับสูสีมากครับเสิร์ฟมาเต้เปิดซ้าย น้องโจ้เราทำไงโจ้เปิดไปเต้เตะโอ้โหทัดออกครับ โอ้โหโจ้เราชงได้ทุกรูปแบบเลยครับเต้ก็เตะได้ดีครับ
เขาไม่ต่อยตำรวจเขายิง
ก็กล้าหน่อยดิ สีเสื้อด้วย
เขายิงเขาเอาฆ่าโดนพี่เลยน้องเลย
ครับ 7-5ครับ น้องโจ้เราจะเสิร์ฟครับ
ยิงแม่นพี่ไม่ได้กลัวหรอก
น้องโจ้เสิร์ฟไปแต่ยอดไป น้องทำชงเองกินเองครับ อ้าวโอ้โห เกือบติดบล็อกเต้ครับ โอ้โหนิดเดียวครับ ตรงนี้แต้มแล้วครับตรงนี้5-7ครับ สายเสิร์ฟมา ออกครับ โจ้โจ้ เอามุมเดิมนะโจ้มุมเดิมโจถนัดน่ะ
เฮ้ย FC เริ่มพากไปดิ
7-5ครับน้องโจเราจะเสิร์ฟครับ น้องโจโอ้โหนิดเดียวครับเกือบพลิกเน็ตครับนิดเดียว
ย่องมึงไม่ดู ตัดหยอดกูไม่ดูเป็นตัวอย่างวะ
5-7ครับ อาจจะเสิร์ฟมาครับ แต่ยอดมาโอ้โหน้องโจเรายังได้ครับ โอ้โหเต้ไปคืนขึ้นไปครับ ทำไงครับ อ้าว ลูกนี้เป็นดีของจุฬาครับโอ้โหเป็นดีของจุฬาครับ
มึงไม่ด่าชิโร่
ลูกนี้เต้ ถวายพานมาให้แล้วครับ
เขาใส่นันยางเขาก็ด่ามันบอกใส่ตะกอ
แต่น้องเขาติดเตะติดครับ
เป็นบ้าเหรอวะ
ตอนนั้นน้องเขาติดเลยครับโอ้โหน้องเขารีบไปครับ ตอนนี้คงจะเป็นน้องตำรวจนะครับ ก็ อยากเตะครับ
ไปโจ้เขากินหมูท่ากูจะกินด้วย
ก็หาประสบการณ์เหมือนกันครับ เอาครับต่างคนต่างหาประสบการณ์นะครับ
รถส่วนตัวพี่ พี่มีรถส่วนตัวไง
7-5ครับค่ายจุฬานำอยู่ครับ น้องโจเราจะเสิร์ฟครับ น้องโจเราดีมากครับขอเทคนิคอีกนิดเดียวครับน้องโจเรา
พูดกับกูเนี่ย มึงพูดกับกูเนี่ย
เดี๋ยวนะครับ
มึงไม่เรียกมึงพี่เหรอพี่
โอ้ครับผม
มึงฟังดิพี่
น้องโจเราไม่เคยแตะแมตช์ใหญ่ๆนะครับก็จะตื่นเต้นนิดนึงครับ น้องโจของเรา ไม่เคยเตะแมตช์ใหญ่ๆครับ7-5ครับจุฬานำอยู่7-5เสิร์ฟไปอ้าวเกี่ยวได้ครับทำไง
มันจะไม่เหลือ
อ้าวเห็นไหมติดบล็อกเต้แล้วครับ ติดบล็อกเต้แล้วครับ เต้เห็นไหมจับจังหวะงั้นแหละ
มันยังไม่เคยยกมือไหว้
น้องโจเราต้องใช้เวลาอีกนิดนึงครับดีแล้วครับ ต้องเช็คสภาพจิตใจนิดนึงครับ8-5ครับค่ายจุฬานำครับน้องโจเราจะเสิร์ฟ น้องโจเสิร์ฟไปอ้าวโอ้ น้องโจเราเสิร์ฟดีครับ โอ้โหน้องโจเราเสิร์ฟดีจริงๆครับ เสิร์ฟได้ 3-4 ลูกแล้วครับน้องโจเราครับเสิร์ฟเอส
โจ้โจ้ โจ้ ไอ้โจ้ฟังกูหน่อย32เอา60ดิ32เฮ้ย32เอา60ดิ
9-5ครับ น้องโจจะเสิร์ฟครับ น้องโจเราเสิร์ฟไป อ้าวเอสดีครับโอ้โห เสิร์ฟดีจริงๆครับ น้องโจเราเสิร์ฟดีครับ นี่ครับน้องโจแล้วครับ เสิร์ฟดีครับเสิร์ฟได้5ลูกได้นะครับ น่าจะเสิร์ฟได้5ลูกได้
ของกู
น้องเต้แล้วก็บล็อกดีครับวันนี้มาดีครับ วันนี้มาดีครับค่ายจุฬามาดีครับ
ชิบหายของกูนี่เติมได้ไหมวะเติมไม่ได้
วันนี้
เนี่ย
มาแล้วครับ
รีบๆอย่างเงี้ยผมไม่กินเลย
ครับเต้ดูจังหวะนี้นึงบล็อกอ่ะดีแล้วเมื่อกี้บล็อกดีแล้ว
พี่ไม่รีบจริงพี่ไม่รีบเมียพี่รีบ เมียพี่
10-5ครับ โจจะเสิร์ฟครับ
สมควรพี่ต้องกลัวเมียว่ามีใครเอาพี่แล้ว
โจเสิร์ฟไปแต่ยอดโอ้โหไม่ผ่านครับ
น้องก็รู้อยู่ เห็นใจพี่เถอะน้องก็รู้กันอยู่เหตุผลของพี่น้องก็เห็นใจพี่ด้วยนะ
แหมหน้าตากระโจนที่เมีย
มึงอย่าพูดมันได้ยินนะเดี๋ยวมันข่มกู
5-10ครับ เสิร์ฟมาเต้เปิดซ้ายไป โจทำไงโจชงไปเต้เตะโอ้โหทัดบล็อกออกครับ
ถูกต้องพี่เป็นงั้นพี่เป็นงั้นพี่เลี้ยงตลอด
เตะดีครับตรงนี้เตะดีทัดบล็อกออกครับ
พี่ไม่เคยแทงแรงๆพี่เลี้ยงตลอดพี่เลี้ยงเดียว
แทงไม่ได้หักพี่อยู่แค่นี้ไปแทงอะไรอ่ะเข้าไปก็เลยจวบจวบจวบแล้วปวด
น้องโจจะเสิร์ฟครับ10-5ครับ
แต่พี่น้องเราสบายใจพี่ดีใจด้วย
ต่อ 5น้องโจเสิร์ฟไปหยอดไปน้องเปิดมาเต้ทำไมจะบล็อกอยู่ไหมเต้อ้าวโอ้โห นิดเดียวครับเกือบติดบล็อกเต้ครับ เกือบติดนะครับ
9
ยังนำห่างอยู่นะครับค่ายจุฬา5-10ครับแต่ก็ประมาทไม่ได้ครับ ตะกร้อครับลูกกลมๆครับ
ผมไม่ให้อย่างเงี้ย
เสิร์ฟมา
อ้าว
ไปห้อง16สมัยห้อง16 17นะเชื่อไหม
ครั้งเดียวเลย
เสิร์ฟใหม่นะครับเมื่อกี้รถมีรถวิ่งผ่านครับ
ไปมีหลายครั้งแล้วพี่
5-10ครับ น้องเสิร์ฟมาอ๋อติดเน็ตครับ
แค่ลึ่งไอ้สัตว์นะ
ไอ้นี่มันไม่น่ากลัวมันหาใหม่ได้ไงพี่น่ากลัวพี่พลาดแล้วมันพลาดแล้ว
ค่ายจุฬานำอยู่นะครับ
จบชีวิตพี่เลยนะ
10-5วันนี้
แต่มันไม่น่ากลัวหรอก
เต้กับ โจ้ครับจับคู่กันได้ดีครับวันนี้เล่นเข้าขากันครับวันนี้ครับ10-5ครับน้องโจ้จะเสิร์ฟครับ โจ้เสิร์ฟไป ไป ทำไงเต้ติดบล็อกโอ้โหแต่ทัดบล็อกออกไกลครับ
โจ้ไม่มาโจ้รออะไรวะ
ทัดบล็อกออกไกลครับ เกือบติดครับ
แน่แน่แน่อยากคุยกับพี่น้อง
5-10ครับ
ใจเสมอรับไว้
น้องเสิร์ฟมา ออกครับโอ้โหตรงนี้เสิร์ฟออก
พี่เก่งให้2 ขวดครับ
โจ้นิ่งๆโจ้
แล้วคนคุยอะไรยับเลยเหรอ
5-10ครับ10-5ครับน้องโจ้จะเสิร์ฟครับ
จบกันเลยนะ
น้องโจ้เสิร์ฟไปอ้าวเปิดซ้ายมาเต้ทำไงเต้บล็อกอยู่ไหมโอ้โหน้องแตะหยอดครับลูกนี้
เอางี้นะคุยก่อน
โอ้โหแต่หยอดดีจริงๆครับ
200มึงคุยกู
แต่หยอดดีจริงๆครับ
ลายถุงมือกู ระยะจบไป 108 กันเองลดไปเหลือ108ไปจบไป
5-10 ครับ สนามปีนังแล้วครับเราให้ดูเป็นเกมกีฬานะครับไม่ให้เล่นเป็นการพนันนะครับให้เล่นเป็นการกีฬานะครับ
108เลยจบกันไป
สนามปีนังเราครับเราไม่แนะนำให้เล่นการกีฬานะครับ ให้ดูเป็นการกีฬานะครับตะกร้อเซปักของเรานะครับ
ไอ้กันเองนะจบไป108 108
10-5ครับค่ายจุฬาจะเสิร์ฟครับโจเสิร์ฟไปน้องเปิดซ้ายมาทำไง แก้มาอ้าวโอ้โหเป็นของค่ายจุฬาครับแก้มาไม่ดีครับตรงนี้
กูไปทวงนะ
แก้มาไม่ดีครับตรงนี้
กูรอให้เตะเสร็จก่อนกูหมดแล้วเก่ง
11-5ครับเกมคู่นี้เกมที่ 13 นะครับ
พอกูเจอหน้ากูทวงเลยกูยังไม่ได้เตะเลยเก่ง
เกม 13 นะครับคู่นี้
บอกเลยตัวตอนไหนวะ
โจเสือไปโอ้โหติดเน็ตครับ
ไม่กูทวงกูรอเตะเสร็จก็หมดกูรอ เจอแล้วทวงไงก็หมดยังไม่ได้เตะไอ้เหี้ย
5-11ครับ5-11ครับ น้องจะเสิร์ฟครับเสิร์ฟมาติดเน็ตเหมือนกันครับ
ให้เตะวันนี้พรุ่งนี้พี่โจไม่เหมือนเดิมบอกเลย
ครับน้องโจเราจะเสิร์ฟครับ11-5ครับ แต่จุฬานำห่างแล้วครับ เสิร์ฟไปแต่หยอดไปน้องเขาเปิดได้ครับ อ้าวเปิดล้นมาครับเม็ดเดียวครับลูกนี้
เจ้ามึงขั้นนี้เหรอวะ
12-5ครับโอ้โห ก่อนลงไปนี่ ฝั่งนั้นเป็นต่อนะครับเป็นต่อจุฬา นะครับเล่นไปเล่นมาจุฬาเล่นดีกว่าครับ เต้กับโจเข้าขากันครับอ้าวโจเสิร์ฟไปเปิดขวามาคงจะแก้มาแล้วครับแก้มาโอ้โหแก้ดีครับ ลงสามเหลี่ยมเลยครับ
ลงมาต้น
ลงสามเหลี่ยมเลยครับน้องแก้ดีครับ
โจเต้เลย
น้องฝั่งนั้นแก้ดีครับ
ถ้ามีเก่งเข้ามานี่ไม่ได้เลยจะเป็นตัวผ่าน
ล
มึงพากูตั้งแต่
งสามเหลี่ยมเลยครับเมื่อกี้ครับ
อะไรกูไปจับโอโน่
ครับเกมเริ่มใหม่ครับ5-12 ครับ
แล้วมาจับอะไรให้เราอะเตะให้เราอะ
เกม 13นะครับคู่นี้โจจับเกี่ยวขึ้นมาได้เต้ทำไงเต้แตะยอดโอ้โห
โจ้ทำไมต่ำจังเลย
ลูกนี้ติดเน็ตครับ ไล่ขึ้นมาแล้วครับ6-12ครับ
มึงหลอกเรา
นะครับ6-12ครับ เสือไปโจ้เปิดเข่าชงเต้ทำไง เต้แต่หยอดครับอ้าวยังติดครับอ้าวโอ้โห น้องกักกันครับ เม็ดเดียวครับ set point ครั้งที่2ที่3นะครับยังไม่เกมครับค่ายจุฬาครับเอาแล้วครับน้องเต้เราจะขอเสิร์ฟครับ จะเกมไหมครับ
ก็บอกมันเบียร์หมดแล้วตังค์กูหมดแล้วเหมือนกัน
พยายาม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  เต้เสิร์ฟไปโอ้โหเต้โยนมาให้เขาครับ
20
ก็เรียบร้อยดีครับลูกนี้โอ้โหเกือบติดโจ้ครับ
บ้าง
เกือบติดโจ้ครับ
กูไปซื้อข้าวน้ำกินบ้าง
6-12ครับ เสิร์ฟมาโจ้เกี่ยวได้ครับ โอ้โห เต้ทำไงเต้เตะเรียบร้อยครับท่วมบล็อกเลยครับ เต้เตะสูงมากครับ ท่วมบล็อกไปเลยครับ
อย่าโลกพี่บอกให้มาแล้วตีหมดแล้วไอ้เก้
เต้จะขอเสิร์ฟอีกทีครับจะเกมไหมครับ set point ครั้งที่4แล้วครับ12-6ครับเต้เสิร์ฟไปโอ้โหเต้โยนมาให้เขาแล้วครับโจจะบล็อกติดไหมอ้าวเกมครับเป็นของเต้กับ ค่ายจุฬานะครับเต้กับโจครับคู่นี้ ต้องจับกันคู่กันบ่อยๆนะครับจะดีนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1แชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ